รีวิวผลสไปเดอร์ตื่นหรือว่าผลด้ายของโดฟามิงโก้นะครับจะมี skill อะไรบ้างและใช้ยังไงบ้างนะครับโอเคนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนไปชมนะฝากกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดู skill ผลสไปเดอร์ตื่นพร้อมกันเลยครับไอ้ผลด้ายเนี่ยครับมีทั้งหมด5 skill นะเป็นผลที่ผมชอบมากๆนะครับเวลาเอาไปล่าลิเวทานนะไปล่าฉลามเนี่ยผมชอบเล่นผลด้ายนะฮะอันนี้เป็น skill ตื่นทั้งหมดเลยนะครับ skill แรกนะครับตัว Z นะครับกดตัว Z ค้างนะมันจะฟาดด้ายไฟออกไปนะครับต้องกดค้างนะถ้าไม่กดค้างมันจะออกแค่2-3เส้นนั้นอันนี้กดค้าง ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ skill ที่2นะครับเป็น Spider Highway นะครับมันเป็นทางของเรายังไงล่ะเราคือสไปเดอร์แมน กดตัว F ค้างนะครับ เราจะโหนใยแมงมุมนะครับกับก้อนเมฆนะครับในการ์ตูนนี้โดฟามิงโก้มันจะโหนกับก้อนเมฆได้นะครับถ้าเราไม่กดค้างนะมันจะเป็นแบบเนี่ยแค่นี้สั้นๆนะครับแต่เรากดค้างเราจะโหนขึ้นไปว้าวประมาณนี้นะครับนี่ เป็น skill ที่แบบโคตรมีประโยชน์อะเวลาอยู่กลางทะเลเอาไปหนีฉลามเนี่ยแวบนี่ประมาณนี้โอเคนะครับต่อไป skill ตัว X นะครับกดตัว X ค้างนะครับ เราจะสร้างกรงนกขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บบีบโอ้โห ก็เท่คือไอ้ผลเนี้ยนอกจาก skill มันจะเท่แล้วมันยังเป็นวงกว้างนะครับเดี๋ยวลองใช้อีกทีนะครับมันมี damage กี่รอบอะเหมือนจะเห็น2รอบหรือรอบเดียวไม่รู้เอาใหม่ดิปุ๊บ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 อ๋อ damage รอบเดียวนะครับเข้าใจผิดไปโอเคต่อไปนะครับตัว C นี่ skill นี้ชอบมากชอบที่สุดในผลนี้เลยนะครับเรากดตัว C ค้างนะครับ นี่ครับเราจะยิงด้ายออกไป มันเป็นแบบติดตามเลยนะครับ skill นี้นะครับเสียอย่างเดียวนะครับมันไม่ทะลุฮาคินะ PP ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> เวลาใช้ฟาร์มดีครับใช้ตีมอนอะไรดีมากเลยครับกดตัว C ใหม่นะครับ นี่ครับนี่ครับมันจะ auto เลยโอ้โหดีจริงนะครับโอเคครับต่อไป skill สุดท้ายของเรานะครับ ulti นะครับแล้วกดตัว V ค้างนะครับ นี่ครับ เราจะยิงด้ายเคลือบฮาคิไปครับ โคตรแรงนะครับ skill นี้ stun ด้วยนะครับย้ำว่า stun ด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือแม่งมันยิงออกไปแค่ข้างหน้าเราครับบังคับทิศทางไม่ได้นะครับ skill เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวใช้ ulti ดูอีกทีนะครับกดตัว V นะครับ ตัว V ค้าง โคตรแรงนะครับ stun ด้วยนะครับแต่มันเสียอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกแหละมันยิงได้ออกได้แค่ฝั่งข้างหน้าเราอย่างเดียวนะครับมาเดี๋ยวเรามาทวน skill ผลด้ายกันอีกทีนึงนะครับตัว Z นะครับตัว Z ค้าง เราจะฟาดแส้ออกไปนะครับเป็นแส้ไฟนะครับตัว F นะครับเป็นโหนนะครับนี่นะครับพอ skill บินนะครับแต่อันนี้จะแบบแพรวๆกว่านะมันใช้หลบได้ง่ายกว่านะฟับฟึบฟับนะครับนี่จะเป็นสไปเดอร์แมนนี่ละโอเคต่อไปตัว X นะครับอีดกรงนกแล้วก็บีบปั๊บนะฮะประมาณนั้นนะครับต่อไป skill ตัว C นี่ skill โปรดผมเลยครับได้ติดตาม <laughs> โคตรเท่ โคตรเท่นะครับแล้วก็ ulti นะครับได้ฮาคิ แน่นอนอันนี้แน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปรีวิวผลคลิปต่อไปบ๊ายบาย